สำหรับผมคำว่าไพ่พรหมญาณพลิกชีวิตนะครับมันพลิกในแง่ของด้านความรู้สึกที่มันเติมเต็มความรู้สึกของผมเพราะว่าอาชีพของผมเนี่ยผมช่วยเหลือสัตว์มาตลอด15 ปีที่ผ่านมาผมช่วยเหลือสัตว์มาเยอะมากแต่วันนี้มันพลิกชีวิตผมในแง่ที่ผมสามารถช่วยคนได้คนที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐแล้วก็ใหญ่กว่าสัตว์เยอะมากแค่เราได้ช่วยคนคนเดียวเราก็รู้สึกดีแล้ว แต่อันนี้มันไม่ใช่แค่คนคนเดียวครับมีคนให้เราได้ช่วยเหลือทุกวันแค่2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมช่วยคนไป 40-50 คนแล้วนี่มันเป็นเหมือนกับเติมเต็มความรู้สึกข้างในของผมแบบมันบอกไม่ถูกจริงๆครับ สวัสดีครับผมชื่อนายสัตวแพทย์วิทยาทัศยะนะครับปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาฟาร์มครับเป็น consulting ให้กับฟาร์มสุกรของบริษัทชั้นนำของประเทศบริษัทหนึ่งผมไปเจอไพ่พรหมญาณในร้านหนังสือครับแล้วก็ซื้อมาศึกษาได้ประมาณปีกว่าๆระหว่างนั้นก็เริ่มใช้ไพ่กับตัวเองกับคนในครอบครัวแล้วพบว่าแม่นมากแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากศึกษาให้ลึกขึ้นก็เลยลองหาข้อมูลดูว่าผมจะสามารถไปเรียนกับที่ไหนได้ก็มาเจอเพจพรหมญาณของอาจารย์นี่แหละครับ แตกต่างกันมากเลยครับเพราะว่าตอนศึกษาเองเนี่ยเราต้องอ่านรายละเอียดในหนังสือเนี่ยทั้งหมดดังนั้นการโฟกัสหรือการสรุปใจความสำคัญของไพ่เนี่ยมันก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีทำให้การอ่านบางครั้งเนี่ยมันอ่านไม่ทะลุแต่พอมาเทียบกับหลังจากที่ได้มาเรียนกับอาจารย์อาจารย์สอนหัวใจของไพ่แต่ละใบให้จนครบทุกใบเนี่ยหัวใจของไพ่เนี่ยมันสามารถประยุกต์ใช้กับทุกเรื่องทุกคำถามทุกการทำนายได้กว้างขวางมากครับ การเรียน2วันเนี่ยจริงๆไม่ได้น้อยเลยนะครับเพราะว่าตลอด2วันเนี่ยอาจารย์สอนเหมือนกับเป็นแก่นของไพ่สอนสาระสำคัญแชร์ประสบการณ์แค่2วันเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอกับการที่เราจะสามารถเอาไปทำนายได้ครับอย่างตัวผมเองเนี่ยความมั่นใจที่เคยไม่มั่นใจมาก่อนพอมาเรียนแค่2วันเนี่ยผมสามารถเปิดรับดูดวงได้จริงๆจังๆเลยมาเรียน2วันแล้วรับดูดวงได้เลยครับผมรับรองเพราะตัวผมเองก็เป็นแบบนั้น การดูดวงเนี่ยสามารถเป็นรายได้เสริมได้ไหมผมตอบได้เลยว่าได้แน่นอนครับเพราะว่าเอาแค่ปัจจุบันนะครับเปิดรับดูดวงจริงจังเนี่ยเฉพาะหลังเลิกงานหลัง6 โมงไปแค่ทุกวันนี้รายได้ที่เพิ่มมาต่อเดือนเนี่ยก็หลัก 20,000 ถึง 30,000 นี่ขนาดว่าผมเก็บค่าครูยังไม่ได้เต็มที่จากที่ตั้งใจไว้เพราะว่าตั้งใจจะทำบุญเก็บแค่ครึ่งเดียวดังนั้นถ้าเก็บตามที่ตั้งใจไว้เนี่ยผมเรียนมาแค่2เดือนรายได้จากค่าครูเนี่ยก็ 3-4 หมื่นแล้วครับ ผมมองอย่างนี้ครับ คือเดิมทีเนี่ยผมเองอ่ะด้วยความที่เราเป็นคนเชื่ออยู่แล้วเนาะ เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในมุมมองของคนที่เขาไม่เชื่อ ผมก็เจอเจ้าชะตาที่เขาไม่เชื่อนะครับ ซึ่งเขาก็พูดกับผมตรงๆว่าผมมาดูไพ่กับหมอผมไม่เชื่อนะ เรื่องดวงที่ผมไม่เชื่อเนี่ยเพราะว่าผมพิสูจน์ว่ามันจริงไม่ได้ แต่ในอีกมุมนึงเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่สามารถพิสูจน์ว่ามันไม่จริงก็ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นเขาก็เลยลองเปิดใจแล้วมาดู คนคนนี้เขาถามเรื่องเดียวมา 6 เดือนแล้ว และทุกครั้งที่มาถามกับเรื่องเดิมคือเรื่องย้ายงานเขา ครั้งแรกระหว่างกลางจนเขาได้คำตอบเนี่ยไพ่ตรงกับสถานการณ์นั้นตลอดจนทำให้เขาเนี่ยที่ไม่ใช่เชื่อเรื่องดวงเนี่ยเขาก็เปิดใจกับดวงมากขึ้น แล้วก็มีผู้บริหารระดับสูงที่มาดูกับผม เขาพูดเลยว่าเขาดูดวงมาเนี่ยมาดูกับหมอดูกับไพ่เนี่ยมันเหมือนกับเราอ่ะไม่ได้เดา เพราะเราเนี่ยพูดตามความหมายของไพ่ซึ่งบางทีผมมีความหมายของไพ่ผมก็เปิดให้เขาดูว่าผมไม่ได้คิดเองนะมันมีความหมายไว้อยู่แล้ว แล้วผมมาพูดเนี่ยมันตรงกับที่เขาถามหรือตรงกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เขาก็เหมือนกับว่าการดูดวงของเราอ่ะมันไม่ได้มั่ว มันไม่ได้ว่าผมจะอยู่นึกอะไรจะพูดให้ตรงกับเขาก็ไม่ใช่ เพราะความหมายมันมีไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยครับมันทำให้คนที่เคยไม่เชื่อ คนที่เห็นภาพของการดูดวงไม่ชัด หรือบางครั้งคนที่เข้าใจว่าโหราศาสตร์คือสถิตินี่เอง แต่พอเขามาเจอไพ่เขาเปลี่ยนความคิดเนี่ยครับอันนี้มันเหมือนกับเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าไพ่พรหมญาณเนี่ยเป็นศาสตร์ที่มีที่มาที่ไปนะ ไม่ได้พูดมั่วๆนะอะไรเงี้ยครับอันนี้คือจุดสำคัญที่ผมเห็นนะครับ ความประทับใจจากการได้ใช้ไพ่พรหมญาณนะครับ อย่างแรกเลยคือผมได้ช่วยเหลือคน คือนั่นคือความตั้งใจของผม แล้วระหว่างการใช้ไพ่เนี่ยมันเห็นชัดเลยว่าคนที่เขามีปัญหา คนที่มีความทุกข์ใจ พอมาเปิดไพ่กับเราเนี่ยเขาได้คำตอบ เขาได้คำแนะนำหรือบางคนเนี่ยเขาได้คลายทุกข์ลง บางคนมาร้องไห้ตอนที่เปิดไพ่ บางคนดีใจที่ได้คำตอบสำหรับผมมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่เราได้ช่วยคนครับ อันนี้คือความประทับใจแรก อีกความประทับใจหนึ่งก็คือความแม่นยำของไพ่ครับ เราคิดว่าไพ่เนี่ยมี 67 ใบ เจ้าชะตาจะสุ่มเลือกใบไหนมาก็ได้ แต่ทุกครั้งที่เจ้าชะตาถามคำถามเนี่ยไพ่ก็จะสื่อแล้วก็ตรงกับคำถามของเจ้าชะตาแทบจะทุกครั้งเลย ซึ่งมันเป็นความมหัศจรรย์ทั้งตัวผมเองแล้วก็เจ้าชะตาเอง